ค่ะ ไปยัง โอ้พ่อกับลูกกันพี่กับน้องวะ
ออกลูกดิ
กับลุงอุ่งกับหมูเบียร์ว่าหั่น
หมูสอง
ก้อนละหา35ถ้าขายแม่นบ่สองลุงป้าขยันแท้ว่าซั่น มื้อนี้บ่ได้ไปขายของแม่น้องเล จริงๆแล้วอยู่เรือนน่ะขิงซื้อมา10โลฮอดบ่ทันได้หั่น อันนี้ออกมากลกับปูเพิ่นมากลปูเลยมาเฮ็ดคลิปนำเพิ่น บ่มีคลิปสิลงแล้ว ก้อนละ35บาทถ้าขายแม่นอยู่ อันของลุงอยู่ทางทงก้อนงามงามเพิ่นเฮ็ดก้อนใหญ่แหม ก้อนใหญ่ก้อนละ16บาทเพิ่นเอาตะข่าอัดเฟียง มันสิมีรถก้อนน้อยก้อนใหญ่เห็นบ่ เว้าเพิ่นไว้จักแต่ว่าบ่ได้ขายดอกเอามาให้งัว หน้าแล้งบ่มีหญ้ากิน บัดนี้เอาที่ไปปลูกมันปลูกหยังหมดบ่มีหม้องล่ามฮอดงัว ขวยนั่นมันคืออยู่ทางเทิง แม่นขวยปูบ่นี่ ต้องหันเอากล้องวางไว้งัวน้อยมาเล่นกล้อง อันนี้ต้องถือมานำเผลอแป๊บเดียวงัวน้อยขวมกล้องลงน้ำแมวหันแหมเกือบ ขวยปูอีหลีตัวเนี้ย ขุดปูบ่เก่งดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะมันมีสองหู
วันนี้มาจกอีกแล้ว
จกอะไร จกปูอ่ะ
จกรู
เฮ้ยอีหยังเหลี่ยมๆเนี่ย บ่แม่นเซียนกลปูเด้อพี่น้อง เอ้า ก็กบ เอาน่านสับจนได้เลย ใช่ล่ะ เอ้า มันลวงหากันติ ข้อยก็บ่กล้าจกเนาะ เอ้า มันสูงกว่านี้ก็มีน้ำ เอ้ย เอากบมาจกเอาเนี่ย สองโตได้อยู่นี่ บ่กล้าจก ให้มาจก กลัว
โอ้ย มันหวนหอด
ใช่ครับ แล้วแต่ขนาดคนรับจ้างปั่นแต่ ได้แล้ว โอ้ย เวลานั่งก้มลงเหรอ วินวิน โอ้ ได้หลายแล้ว ป๊าด คนแป๊บเดียวนี่นะ ขุดเก่งแท้วะ อ้ายนี่จกเก่งนี่ คน จกอย่างเดียวแล้ว จกหูปู เอาเฟี้ยงแม่เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
มีบาท
แอปเปิ้ล